สวัสดีครับทุกคน ทุกคนเห็นไอคนที่มันมีโปเกมอนเทพเยอะๆนี่ปะใช่ ผมเอง เห็นอย่างนี้แต่ผมเศร้านะ ทำไมน่ะเหรอ ไปชมกันใน ห้าสิบ วัน MinecraftPixelmon มอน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 จะลากเสียงยาวเพื่ออะไรเนี่ยแต่สำหรับคนที่ไม่รู้จัก minecraftpixelmon ครับ ผมพูดไปงั้นแหละทุกคนต้องรู้จักอยู่แล้ว ไม่มีทางที่จะไม่รู้จักอย่างน้อยก็ผ่านตาแหละแต่ minecraftpixelmon เป็น Minecraft ที่มีโปเกมอนมาผสม ก็ดูดิ ดูความน่ารักปิกาจูดิ ใช่ เพราะฉะนั้นคลิปนี้จะเป็น ห้าสิบ วัน แต่จะต่อจากคลิปที่แล้วที่เป็น สี่ ชั่วโมงนะครับ ก็คือคลิปนี้มีกติกาแจกต่างท้ายคลิปนะ ดูกันให้จบด้วยล่ะ แล้วก็ผมมีกติกาในการเล่นก็คือ ผมตั้ง achievement ไว้ว่า ผมจะจับโปเกมอนให้ได้อย่างน้อย สิบ ตัว แล้วก็ครอบครองเทพ สิบ ตัว แล้วก็ชนะยิมต่างๆ ให้ครบหมดทุกยิมเลย เพื่อปลดล็อกการเป็นแชมเปี้ยน และก็เข้าใกล้โปเกมอน master ของผม เอาล่ะทุกคนให้กำลังใจผมกดไลค์กดติดตามแล้วไปชมกันเลย วันที่หนึ่งผมจ้ำจี้เลือกโปเกมอนคู่ใจก่อนจะเริ่มเป็นเทรนเนอร์ และผมก็ได้เลือก กบฟองสบู่เคโรมัสึพอเลือกโปเกมอนเสร็จก็ทำสิ่งที่เทรนเนอร์ควรทำกัน ใช่ครับ ปล้นร้านค้าแล้วก็ของจากร้านค้ามาขายให้ร้านค้าอีกที เป็นไง genius แล้วก็เก็บเวลให้เคโรมัสึ แล้วก็สูตรเดิมปล้นร้านค้าไหนขายให้ร้านค้านั้น แล้วก็ออกเดินทางตามหา One Piece ว่าไป ตกดึกมาเจอบ้านฟักทอง คนไม่อยู่ข้าวเธอฉันขอนะ แล้วก็เจอ เอิ่ม ผมเรียกมันว่าสุสานละกัน วันที่สองผมมาเจอหมู่บ้าน สำรวจร้านค้าที่ไม่เคยเห็น ดูว่าปล้นได้ไหม แล้วก็เวลโปเกมอน ซื้ออันต้าบอลไปตุนไว้ ตอนกลางคืนระหว่างผมเก็บเวลให้เคโรมัสึโปเกมอนในตำนานสายหมอกอย่างซุยกุนก็เกิด ตอนนั้นผมอยากได้มาก แต่ผมไม่มีโปเกมอนเวลสูงๆ จับไปก็เสียบอลเปล่าๆ ถ้าเป็นคนอื่นก็คงจะคิดอย่างนั้นแหละ แต่มันไม่ใช่สำหรับผมไง ผมได้วัดใจโยนอัลต้าบอลไป พอเคโรมัสึตายก็ชุบมาใหม่ ทำแบบนี้วนไปเรื่อยๆเรื่อยๆ จนได้สิครับ มีสามใช้สามมีสี่ใช้สี่แค่นั้นแหละ คือต้องได้ซื้อคุณอะ เอ้าเรียบร้อยก็แค่นั้นแหละครับอือ ตลกอะ ถามจริง ทุกคนอย่าไปบอกใครนะผมได้ผลเอ้ยเหตุผลที่ผมได้ซื้อกุลมาเพราะเป็นอะไรอย่างเงี้ย ก็วัดใจจับผมแพร่มใหญ่เลย ก็ทำไงอ่ะ จับเทพตั้งแต่วันที่สองอ่ะ ผมคงจะเห่อไปนาน ทั้งนี้ทั้งนั้นคิโรมัตสึผมก็วิวัฒนาการร่างอีกต่างหากเป็นเกโคกาชิระ เช้าวันที่สามก็ไม่ได้เห่อเท่าไหร่ แต่ซุยกุลผมวิ่งบนน้ำได้นะอือหยอกๆ ผมว่ามันต้องมีคนหมั่นไส้ผมบ้างแหละ ผมมาเจอเมืองกลางน้ำและอย่างสวยเลย และผมก็ได้มีโอกาสสู้กับแก๊งกาแล็กติก ว้าว นี่มันแก๊งอะไรจำไม่ได้แล้ว What about อุ้ยเกือบตาย ไม่เป็นไร เรามี เรามี <laughs> เรามีซุยกุน <laughs> สักแป๊บก็ลงมาจับมินิเร็ว
แย่แล้วแย่แล้วแย่แล้ว
บอกเลยตัวนี้ร่างสุดท้ายโคตรเก่งอ่ะ
จับไม่ติดแล้วจับไม่ติดแล้ว
ติด อ่ะ เยี่ยม ควบซุยกุนมาที่ไบโอมเพน และผมก็เจอเข้ากับซามาเซนต้า โคตรจะเท่เลย แต่ผมจับไม่ได้นะ เผลอตีตายก่อน มาสำรวจบนเขาสักหน่อย โยกิระตัวนี้ร่างท้ายก็เก่ง แต่ผมเผลอ one hit เค โอ น้องอะเศร้า วันที่สี่ผมควบซุยกุลเข้าหมู่บ้านใหม่ใน biome swamp แวะตบสั่งสอนเทรนเนอร์พวกนี้สักหน่อย ผมนี่แหละโดนสั่งสอน แต่หลังจากที่ผมรักษาโปเกมอน ก็ได้เจอเข้ากับเคียวดิโอ แรกๆก็ว้าวอยู่หรอก แต่มันจับไม่ยอมติดอ่ะ อือหือ แย่ แย่จริงๆ ผมเลยให้เบลีฟตบสั่งสอนซะเลย ทุกคนคงงงแหละว่าผมไปจับเบลีฟมาตอนไหน ใช่ ผมก็งง แต่ช่างมันเถอะมันฆ่าเทพได้เลยนะ
กระแทกตัวเองจนตาย What?
วันที่ห้าถึงเจ็ดผมไม่ทำอะไรเลยนอกจากฟาร์มเวลกับตีเลดขอข้ามเลยละกัน วันที่แปดหาทำเลสร้างบ้านกับวางโครงบ้าน ระหว่างตัดไม้หาของผมก็ได้เจอเข้ากับซาเชียน โคตรเท่อะต้องจับแล้วแหละ วู้ฮู้ ไม่ได้ยากเนี่ย เอาเบลิพัฒนาเลย ได้ซาเชียนมาไม่พอเบลิผมวิวัฒนาการร่างเป็นเมกาเนียนด้วย ตกดึกมาติเลตลาพัสแต่เวลามันหมดอะโคตรเศร้าเลย เช้าวันที่เก้าสำรวจไบโอมแบดแลนด์ เจออีกแหละ จับไม่ได้อีกแหละ ตอนกลางคืนมาตีเลตต่อ ก่อนเช้าผมลองแวะมาหอคอยอะไรสักอย่าง แต่แค่คนเฝ้าประตูก็มีบังกิรัสและมีเมกาลูคาริโอแล้ว วันที่สิบระหว่างผมสำรวจไบโอมแบดแลนด์ได้เจอเข้ากับแลนโดลอสโปเกมอนโคตรเท่ ต้องจับละไม่จับไม่ได้ สวยงาม ตอนดึกไม่ได้ทำอะไร กลับบ้านมานอนแบบมีความสุข วันที่สิบเอ็ดผมลืมกดอัด แต่ผมจับนกพีเจียนมาได้ ตอนกลางคืนก็มาตีบอสเมกาแบบ easy easy ปลดล็อกฟังก์ชันเมกา และในที่สุด เกโคกาชิระผมก็ได้กลายร่างเป็นเกโคกะ โคตรจะเท่ วันที่สิบสองผมเลยมีกำลังใจเต็มเปี่ยม โหทำมาเยอะเหมือนกันนะเนี่ย ตอนเช้าเวลให้นก ระหว่างลงเหมืองกับหาของอยู่ ก็ได้เจอกับชามิน โปเกมอนแห่งการขอบคุณ โคตรน่ารักอ่ะอือเหนือสิ่งอื่นใด skill โคตรสวย แวะมาตี raid หน่อยละกัน เอ้า ไม่ทันเฉย ใกล้ดึกก็ลงมาขุดแร่ และแร่อย่างเยอะอ่ะ วู้เจอเพชรแล้ว นี่แหละแพลตินัมปะ อ๋อแพลตินัม แวะขุด obsidian ไปทำประตูหน่อยละกัน
และแต่โคตรยากเลย
ไหนๆก็จะไม่ได้ลงมาละ ขอให้คุ้มเลยละกัน เช้าที่สิบสามผมแวะมาอุ่นของที่บ้าน ก็ทำประตูนรกสักหน่อย แวะมาตีซาเชียนเพื่อโชว์ความเก่าแต่เก่าของโปเกมอน gen แรกๆอย่างซุยกุน อ้าว ตายเฉยเลย ซาเชียนลุยเลย และเราตัวใหญ่กว่าไง ชิว อ้าว ตายอีกละ ลาโดลอสไป อ้าว ตายคู่ฮะ ตอนดึกแวะมาตีบอสหน่อย เจอซามาเซนต้าอีกรอบ และผมก็จับไม่ได้ อีกรอบ ยังดีที่พีเจียนผมวิวัฒนาการเป็นพีเจียสโปเกมอนบิน สนุกเลยผมทีนี้ บินกลับบ้านแบบคนคูล ทีนี้ก็เดินดินไม่ได้ละ ถึงเตียงก็หลับแบบสบายใจเฉิบ
ไม่เป็นไร
วันที่ สิบสี่ มีคนสอนใช้ skill ตึงๆของโปเกมอนมาอยู่ที่หลังบ้านของผม จับขังเลยละกัน ไว้เรียนท่าให้โปเกมอนสักหน่อย อะไรก็ไม่รู้อ่านไม่ออกสักท่า ตกดึกมาก็เติมชั้นหนังสือ enchant เอาได้เวลเท่าเดิมเลย บ่ายวันที่ สิบห้า เอาพีเจสมาบินเล่นแล้วก็ตี raid ผมเริ่มคิดละ raid มันโหดหรือผมกาก แวะตีบอส epic สักหน่อย สักแป๊บผมมาเจอกับสเปกเทียเออร์กาจะจับนะ แต่ซาเชียนของผมพุ่งสุดหยุดไม่อยู่เกิน โคตรเท่เลย เอาก็เลยมาตียิมสักหน่อย ก็ ไปเลยซุยกุน เออ ตาย แย่ ตามสภาพครับ ผมเดินทางมาได้สักพัก ก็เจอกับลาติออสเข้าให้ ใจก็หวังจะจับแหละ แต่มานี่เลยลาติออสมาอยู่ด้วยกัน อุ้ยโหย นี่มันดึกแล้วนะ ขอไม่ได้โอ้มาอยู่ด้วยกันมันยากอะไรอ่ะ โอ้จบแล้ว ก็นั่นแหละครับทุกคน ผมลงมาสำรวจเรือห่าน หงส์หรือเป็ด อะไรก็ช่างมันเถอะ สักหน่อย บอกเลยเรือเนี้ยโคตรดี มีเอ็มบอลกับ rare candy ให้ด้วย แล้วก็ได้เบ็ดตกปลาขั้นเทพ ขั้นเทพแค่ไหนก็ดูเอา ผมตกได้เกลาดอส เฮ้ย เกลาดอสเวอร์ เบ็ดอย่างโกงอ่ะ จับจนเช้าไม่ยอมเข้าบอลฆ่าเลยละกัน วันที่สิบหกผมทำอะไรไม่รู้ อ่าล้อเล่นล้อเล่น ในระหว่างผมขึ้นชายฝั่งมาผมก็ได้เจอเข้ากับไลโค บอกเลยโคตรอยากได้ นี่มันไลโคนี่ อยากได้อ่ะ ผมยังไม่มีตัวสายฟ้าในทีมเลย แต่ช่างมันเถอะ จับอยากนักกะตายซะ เออ ไปลงนรกดีกว่า ไปลงนรกซะเธอเสีย ฉันจะลงโทษเธอ ระหว่างที่ผมสำรวจนู่นนี่นั่นนู่นก็เจอเข้ากับแลมพูล่าผมไม่รู้จักหรอกแต่มันเท่อะผมเลยจับอีเองทำให้ตัวธาตุน้ำติดไฟได้เองไม่ธรรมดาแล้วมาอยู่ด้วยกันดีกว่าเอ้าติดเฉยเลย เปลี่ยนตัวแก้เบื่อหน่อยละกันมินิริวฉันเลือกนาย กะจะลองมาตีหอคอยที่นี่สักหน่อยเจอเมกาคาแม็กเข้าผมหน้าแห้วเลยทีนี้โอ้โหเมกาคาแม็กแล้ว เจ้าเลยไปสู้อ่ะทีเนี้ย ยอมยอมยอมก็ได้ครับหนีละ เออโอ้โห ก็เลยหนีมาตี raid ดีกว่าเจอสอง raid อยู่ติดกันซะด้วยอยากได้ร่างต่อไปมันเท่ อะตายซะ อย่ามีแรงอึดได้ไหมอย่าฮึดได้ไหม จะตายไปเถอะ ตายเถอะ นะ โอ้ยตายยากเกินไปเปล่าโอ้ โอเค แวะมาตีกับหัวหน้าแก๊งกาแล็กติกสักหน่อย ใจคอพี่กะแม่ผมเล่นเลยเหรอ แรงเกินไปหรือเปล่า ถูกต้องครับสำหรับคนที่กำลังลุ้นว่าผมจะแพ้ แต่อย่างน้อยระหว่างหาหมู่บ้านฮิวมอนผมก็เจอเข้ากับกวางน้อยเคียวดิโอเข้านะ แต่ก็นั่นแหละมันไม่อยากอยู่ด้วยผมไง จับจนดึกไม่ยอมติด เริ่มจะเชื่อแล้วว่าคนที่ใช่มันไม่ต้องพยายาม นะแล้วก็มาตาย อืมก็ตอนนี้เป็นเวลาตีสามนะครับในระหว่างเช้ามืดวันที่สิบเจ็ดระหว่างตี raid บอสอยู่ผมได้เจอเข้ากับมังกรเอเทอร์นาธาเข้าตอนนั้นผมยังไม่รู้จักแต่มันสุดจะเท่ทุกคนเท่จริงนะเนี่ย เลยจับมันซะเลย ดูดิโคตรจะเท่เลยนะน่ะ พอขี่มังกรยักษ์มาแป๊บเดียวเซเนอัสกวางเขาลุงก็เกิด ตัวนี้ก็เท่นะเนี่ยจับเลยละกัน อ้าวเซเนอัส จับติดเถอะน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 ะเสียดายบอล ติดเถอะ มามาอยู่ด้วยกัน แต่ผมเอามาผมก็ไม่รู้จะมาทำอะไรให้เซเนียสเนี่ย ไม่เป็นไรเก็บมาไว้ก่อนมันเท่ดี มันมีเขาเฮ้ยติดด้วยสวย ตกดึกผมมาหลุดโปเกสต็อป ถามจริงมีแต่ของเกลือๆเนี่ยนะ จบแล้ว แล้วก็ตี raid สักนิดละกัน เอ๊แป๊บหนึ่งนะด้วยความที่ผมเขียนสคริปต์มายาวซะด้วยสิวันนี้เราก็ทำไปเยอะเหมือนกันนะเนี่ยอ่ะมาหนึ่งสองสามเช้าที่สิบแปดผมมาเวลให้โปเกมอนก็มาเวลให้กบนั่นแหละกบผมก็เริ่มเกิดละเก่งละ แล้วก็แวะจับบูเบอร์ซะหน่อยแต่ spoil ไว้เลยนะผมไม่ได้ใช้อะ ตี raid เอาเลิกเอาชัย แล้วก็สักแป๊บมาแวะจับลาติออสรอบที่เท่าไหร่แล้วเนี่ย แต่ผมอยากให้ทุกคนดูช็อตนี้ ผมพยายามจะท้าสู้กับลาติออสกลางอากาศฝืนไปฝืนมาตก เอ้า ตาย นี่อยู่ในช่วงตามหา อี พี แชร์ออนะครับ อ่ะไอเจอ Master Ball เอ๊ะเห็นผมเจอเร็วอะดิ คิดคิดเหรอ คิดเหรอ คิดว่าผมจะไม่ตัดอะดิ ไม่ ผมตัดทุกคน ตัดมาเยอะด้วย เอาละเจอ อี พี แชร์ละ ดึกมาระหว่างเวลให้มอน ผมก็เจอ Ultra Wormhole เผื่อคนที่ไม่รู้จักนะ ในนั้นเป็นมิติที่เรียกว่าโคตรมิติ ไม่เชื่อทุกคนดูไอ้ตัวนี้ดิ เลือดมันเหลือสี่เองนะ แต่มันเกือบตบมอนผมตายหมดอะ ตอนนั้นผมกำลังตามหาโปเกมอนในตำนานคอสมอก เจอแล้ว โหห้าตัวเลยเหรอ ฆ่าผมเถอะ อ้าวโหฆ่าคอสมอกเฉย และผมบอกเลยโปเกมอนแต่ละตัวในนี้โคตรเก่ง ไปละเอาดีกว่า เช้าวันที่สิบเก้าว่าไงฝาแฝด ไปซะ ตอนนี้ผมมาพยายามมาตียิมพีดเอ้ย ยิมพืช เพื่อดูว่าตัวเองเริ่มไหวหรือยัง ผมว่าผมได้คำตอบละ ดึกแวะมาตีเลทเหมือนเดิมสุดท้ายก็แวะเวลให้มอน เวลมายันเช้า ขนาดในชีวิตจริงก็เริ่มจะเช้าเลยเนี่ย นี่ตีสองแล้วเนี่ย ผมยังไม่ได้นอนเลย ไม่เป็นไรเพื่อคนดูผมฟื้นได้ อ่ะ มาตอนนี้เลย ผมมาเจอหอคอยทันเดอร์ ก็ไม่มีอะไรมาก คนโง่ๆ เข้าเมืองใหญ่ ก็ทำอะไรไม่เป็น พอทำอะไรไม่เป็นแล้วก็มาทำตัวเลื้อนตีเทรนเนอร์ข้างทางนะครับ พอตีไปตีมา เอ้าเคียวเดียวเกิด เหมือนเดิมครับ ตามคอนเซปต์ ฆ่าเลยดีกว่า เสียเวลา ตกดึกมา loot โปเกสต็อป แล้วก็นอนตรงนั้นซะเลย เช้าวันนี้ก็ loot โปเกสต็อปเหมือนเดิม ดึกแวะมันตีบอสก่อนจบวัน เกือบลืมบอกเจอกาไบด้วย บอกเลยถ้าจับตัวนี้ได้ผมชนะไปแล้วครึ่ง map ใช่ครับ ถ้าจับได้ ก็ผมมันจับไม่ได้ มันน่าเศร้าตัวขนาดผมเจอร่างแรกอะ่ะ ผมยังจับไม่ได้ เอาล่ะ อย่างน้อยก็มีข่าวดีในข่าวร้าย เช้าวันที่ยี่สิบสาม ผมได้เจอเข้ากับลิซาโดะ บอกเลยร่างต่อไปอย่างเก่ง yes ระหว่างจับโปเกมอนหมาที่ผมโคตรชอบ ก็เกิดเอนเต้ โห วันนี้วันดีชัดๆเลย จับลิซาโดเสร็จ จับเอนเต้ต่อเลยละกัน จัดทีมใหม่หน่อยละกัน นี่คือระหว่างผมเดินทางในป่า jungle ดาคุมะก็เกิด โปเกมอนตัวนี้ร่างสุดท้ายเก่ง แบบเก่งจนเวอร์อะแต่จับจนดึก จับจนดึกไม่ได้ไม่พอมันตีตัวเองจนตายเนี่ยนะ ผมจะบ้าตายรายวัน เครียดมาลงกับทีมกาแล็กติกดีกว่า ตีจนเช้า แพ้เนี่ยนะ ก็มันมีเดียก้า
โอ้
และนี่คือเรื่องที่เกิดขึ้นระหว่างผมตียิมมังกร ใช่ผมให้รับครับ ผมเลยคิดไว้ว่า ถ้าผมจับโปเกมอนน้ำแข็งได้ผมคงชนะชัวร์เลยออกตามหาคิวเลม ใช่ผมเจอ และใช่ผมเผลอตีตาย ถามว่ามันดีไหม ตอบเลยว่า แต่อย่างน้อยมินิริวก็คือวิวัฒนาการล่างเป็นฮาคุริวแหละ ตึกมาก็จับม้าน้ำแข็ง ถามว่าดีไหม ตอบได้เลยว่า ไม่ ผมอยากได้คิวเลม วันที่ ยี่สิบเจ็ดถึงสามสิบ ผมฟาร์มเวลอย่างเดียว จนในที่สุดทางคุณริวผมก็ได้วิวัฒนาการเป็นไคริว โปเกมอนสุดเทพสุดคูลสุดตึงสุดอันตราย สุดสุดสุดอันตรายจริงนะ ในระหว่างที่ผมเอาไคริวมาบินเล่น โทษโทษเหอะไปนิด ตบสั่งสอนหน่อยละกัน บอกแล้วมันเก่ง หรือผมอวย เข้านอนดีกว่า เช้าวันที่สามสิบเอ็ด ผมมาตัดไม้ ทำไม อ๋อครับกล่องเพื่อจัดของ ผมใช้เวลาจัดของค่อนข้างนาน เพราะฉะนั้นตัดมาตอนกลางคืนเลยละกัน ผมเวลมอน แล้วก็เวลมอน ขนาดตอนเช้าของวันที่สามสิบสอง ผมก็ยังเวลมอนอยู่ ผมเริ่มตั้งคำถามกับตัวเองแล้วว่าผมจะทำแค่นี้จริงๆหรอ แต่ทำไงได้ ก็เกมมันต้องเวลอะ ไม่เวลก็สู้ใครไม่ได้ ตกดึกมาผมมาตกปลาที่ไบโอมน้ำแข็ง เอาจริงๆ แค่มารอคิวเลมเกิดแบบคนอกหัก ในวันที่สามสิบสามถึงสามสิบห้า ผมมาหาเรื่องยิมน้ำ แน่นอนอยู่แล้ว ทุกคนอย่ารู้มากกันดิ เขามีถึงเมกาลากาศจะเอาอะไรไปสู้อ่ะ ก็แวะมาเรียนท่าสักหน่อย ก่อนจะไปเนเธอร์ จับโค้ดหน่อยละกัน เผื่อจะได้วิวัฒนาการร่างเป็นเกงก้า แวะไปเล่นสักหน่อยก่อนจะออกมาบวกกับเทรนเนอร์แถวบ้าน ไม่เท่าไหร่อ่ะบอกเลย ฟาร์มเวลอีกแล้ว ไหนๆก็ฟาร์มเวลอยู่ ผมมีอะไรจะสารภาพกับทุกคน ผมคือว่าผมลืมคิวเลมไม่ได้ อารมณ์มันเหมือนเราลืมแฟนเก่าไม่ได้ทุกคน คือแบบมันเศร้ามากเลย มัน hurt สุดๆเลยนะ ดังนั้นในวันที่ สามสิบหกถึงสี่สิบ ผมก็เลย เอ เอฟ เค ทั้งวันเลย เพื่อตามหาคิวเลม แล้วก็เจอในที่สุด ผมโคตรจะดีใจอ่ะ คิวเลม คิวเลม มา เจอกันจนได้นะ เจอกันอีกครั้งแล้วนะคิวเลม มาอยู่ด้วยกันเดี๋ยวนี้เลย ใครทักมานักหนา แล้วผมก็จับได้ และก็เข้านอน อะ ลืมไปแวะเอาคิวเลมลงทีมก่อนละกัน พอตกเช้าวันที่ สี่สิบเอ็ด ผมก็ได้รู้ตัวว่าเป้าหมายทั้งหมดของผมไม่น่าจะเสร็จทัน จะจบแล้วล่ะเนี่ย ทำไงดีอ่ะ เพิ่งได้คิวเลมเลยอ่ะ แย่แล้ว แย่แล้ว เอาไง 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 เต้คิด คิด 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 ใช่ครับผมคิด คิดจะมาฟาร์มเวลเนี่ยนะ ปวดหัวกับตัวเอง แต่มันก็ผ่านมาแล้ว ก็ทำอะไรไม่ได้ เอาเป็นว่าวันที่ สี่สิบสองถึงสี่สิบหก นี้ ผมฟาร์มเวลแบบเอาเป็นเอาตาย และจับเทพไม่ติด เหมือนเดิม แวะมาตียิมน้ำ คอนเซ็ปต์ครับผม ผมไม่น่ารอด แค่กบเขาก็เก่งกว่าแล้วอ่ะ กะจะมาจับเทพก็จับไม่ติดอีก มินิล็อกตัวนี้ก็เก่งเกินอ่ะ แฮมแฮมตั้งแต่ตอนนี้ไปผมน่าจะพูดแบบชักยาวแล้วนะครับ ในวันที่ สี่สิบเจ็ด ผมจะตามหา End Portal เพื่ออย่างน้อยจะได้ลองไปโลกมังกร ผมได้บินตามลูกตาไป ได้เจอกับเมืองต่างๆที่เคยผ่านมา พอเข้ามา ดี เอ็น ผมตกใจ นึกว่า mod นี้จะไม่มีมังกร แต่มันดันมีไง จะจบเกมไงทีนี้ อ่ะผมคิดไม่ออกไว้มาตีเลดหน่อย ทำลายหัวใจกันแป๊บ แตก เอิมขอชี้แจงอธิบายหลักการหน่อยนะครับ ผมคิดว่าถ้าทำลายหัวใจเสร็จผมจะไปไล่ทุบเตียงกับขนแกะจากหมู่บ้าน เพื่อจะมาทำเตียงเพื่อไปพีชีพใน ดี เอ็น ทีนี้ก็จะเป็นการฆ่ามังกรได้ เหมือนจะง่ายนะ แต่ผมต้องตายบ่อยหน่อย อธิบายเสร็จละ สาม สอง หนึ่ง ลุย ผมจบโลกมังกรได้แล้วในดึกวันที่ สี่สิบเก้า แต่ระหว่างผมเดินทางเก็บค่าประสบการณ์ ผมก็ได้คิดกับตัวเองว่า ผมได้มาถึงแค่นี้จริงๆหรอ ผมเลยได้กลับมาบ้าน เอาโปเกมอนทีมหลักออกมาดู ซุยกุน เกโคกะ ซาเชียน เอเทอร์นาทาด ไคริว คิวเลม ทั้งหมดนี้ล้วนแต่เป็นโปเกมอนเทพทั้งนั้น แต่ผมดันบรรลุเป้าหมายไม่ได้ ผมรู้สึกผิดหวังกับตัวเองมาก ได้แต่นั่งทบทวนว่า ห้าสิบ วันนี้ผมเอาเวลาไปทำอะไร ทำไมผมถึงทำไม่ได้ ทั้งๆที่มีเทพอยู่ในทีม พอนั่งกลุ้มใจได้สักพัก ผมก็ได้คิดได้ ผมจะเริ่มเดินทางใหม่ตั้งแต่ต้น และพาแค่โปเกมอนเริ่มต้นจากเจนที่หนึ่งออกเดินทางไปด้วย เอาละ ผมจะเป็นโปเกมอน master ให้ได้เลย ก่อนจะจากลากันไปนะจ๊ะ ผมจะบอกกติกาในการแจกเงินจากคลิปที่แล้ว คือผมจะไปหาเซิร์ฟเวอร์โปเกมอนที่ผมชอบ และจะไปเล่นในเซิร์ฟนั้น ผมจะให้ ไอ พี เซิร์ฟใน Discord ไม่งั้นก็แฟนเพจ Facebook ใครที่ชนะผมได้คนแรก และพิมพ์ เอฟ ซี ผมจะแจกเงินให้คนนั้น และแปะรูปในแถบชุมชนว่าผมแจกไปแล้วนะ เอาละแล้วเจอกันล่ะเทรนเนอร์ทั้งหลาย เออผมลืมบอกไป ผมจะไลฟ์ทุกวันจันทร์พุธศุกร์ของเซิร์ฟเซิร์ฟนั้นนะครับ บ๊ายบาย